สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PeiernTV กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะมาเล่น Roblox นะทุกคนในโน้ตบุ๊กครั้งแรกในชีวิตนะทุกคนเราก็คือแบบว่ากดไปมั่วๆนะคะ ทุกคนนะ คือเราไม่ได้แบบว่าไปดูอะไรนะกดไปมั่วๆเราบังคับปุ่มไม่เป็นนะทุกคน
คือมีการถ่าย
นี่นะคะ
บ๊ายบายพี่เอิญ
bye อันนี้นะคะ ทุกคนคือเราบังคับปุ่มไม่เป็นนะทุกคนแล้วก็แบบว่ากดไป
บายมาเชล
สวัสดีเจ๊ยังไปสวัสดีเจ๊ก่อน
มั่วๆเนาะ ก็พอจะรู้นะว่าทุกคนว่าตัว W คือ walk หรือว่าเดิน
ป้าก็สวัสดีสิเขาอายุมากกว่าหนู
แล้วก็ตัว D ก็คือเดินไปแบบ
เกลดีเจ็บเป็นด้วย
ทางขวาหรือเปล่า ใช่ แล้วก็ตัว I แบบว่าอธิบายไม่หมดนะทุกคน
ตอนนี้ยัง
นั่นแหละ เพราะแบบว่า ยากจริงนะทุกคน คือเล่นไม่ค่อยเป็นเนาะ อันนี้ก็ไม่ใช่ account หลักของเรานะทุกคน ไม่ต้อง add หรอกนะ เรามาเล่นแบบสมัครมาเล่นๆนะ แล้วก็ต้องถือข้างหนึ่งนะทุกคน มาเล่นกัน อันนี้บังคับมือเดียวนะทุกคนนะ อันนี้คือเราสร้างบ้านแล้วนะคะทุกคน แป๊บนึงนะทุกคนคือบังคับยากมากๆ คือสำหรับคนที่บังคับเชี่ยวชาญแล้วก็คิดว่ามันไม่ยากแหละ แต่ว่าคือเราไม่เคยเล่นไงทุกคน
ไม่ด้วย
บังคับไงเนี่ย
จะต้องหา
โอเค
ล็อก
แล้วก็แบบว่าบังคับหยุดๆนะทุกคน แล้วก็เล่นไม่เป็นนะทุกคนสำหรับ เกมในแบบเนี้ย
อันนี้มาแล้วอันนี้มาแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะเอารถก่อนละกันนะ เอาพวกยานพาหนะ
ซื้ออะไรเข้ามา
แป๊บนึงนะทุกคน
มีเยอะแยะเลย นี่
ถ้วยอะไรมาถ้วยรีไซเคิลหรือว่าไงนะ
เอาอันไหนดีเอาอันนี้แล้วกันนะทุกคน แน่
ถ้วยใครมาถ้วยรีไซเคิลหรือว่าไง
มันเดินเป็นไงเดินแบบ walk ปกติเลยนะโอเค
ถ้วยไอติมนาที
ถ้วยรีไซเคิลใช่ไหม
คือเราก็เล่นไม่เป็นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนนะ
เฮ้ยไม่รีไซเคิลเราทิ้งนะ แต่ใส่พระอันนั้น
คือ
มันเอามาให้พระหรือว่าให้แขกมัน
เล่นอันนี้คือเล่นครั้งแรกจริงๆนะทุกคนคือสาบานเลยแล้วที่ทุกคนเห็นหลายๆคนแบบว่า
ไม่คนทำหรอก
เอ๊ะเห็นบางคลิปของเราที่แบบว่ามีเมาส์ก็คือเราเล่น iPad นะแล้วเราก็เอาสติกเกอร์เมาส์มาปิดแล้วก็แบบว่าเล่น
ว่า ใส่พระกินอ่ะเรา ก็ทิ้งเลย
อันนี้คือเล่นในคอม
เนี่ยล้างเก็บไว้
มันคอมมันโน้ตบุ๊กเนาะไม่ใช่คอม
ไม่หมดใครไม่ต้องทำ
โน้ตบุ๊กหรือคอมไม่รู้นะ อันนี้ก็
นี่คนพูดไม่มีคนทำ
มาเล่นกัน ทุกคนคือเราบังคับครั้งแรกเราแบบว่าลองกดไปมั่วๆดูเนาะ
ของดีๆนะ
ของดีหาคนมาทำ
คือไม่ค่อยเชี่ยวชาญเนาะทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ต้องขอเอ้ยไม่ใช่ขอไป
ไอ้นี่ ดีแล้วใช่ไหมปะไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหม
ขอตัวลาไปก่อนด้วยนะคะทุกคนแบบว่า
ไม่มีละ
เนี่ย
คือเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปเล่น iPad แล้วเนาะแค่แบบว่ามาบ้าน
จัดการมันก่อน อุด อุด
ตาชั่วคราวเนาะก็แบบว่ามี
เอาอะไรอัดเสริมเข้าไปอ่ะ
โน้ตบุ๊กนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
แน่นตึบเลยทีนี้